สวัสดีค่ะ หมอแอร์ค่ะ พันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชีวิตกับข่าวนะคะ พบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ โดยความร่วมมือของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสนะคะ ร่วมกับ TNN 24 ค่ะ ที่ร่วมกันสร้างสรรค์รายการเพื่อสุขภาพสำหรับคุณและคุณผู้ชมทุกคนในครอบครัวเลยล่ะค่ะแล้วเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมที่ต้องการที่จะฝากคำถามกับทางรายการนะคะ สามารถถามเข้ามาได้ค่ะทาง Facebook Life and News นะคะ และในวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักลดความอ้วนนะคะ แต่ทำไม่สำเร็จสักทีค่ะ วันนี้นะคะ หมอแอร์มีเคสตัวอย่างค่ะ ที่จะมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานะคะ ตลอดจนเผยเคล็ดลับค่ะ ในตอนที่มีชื่อว่าโชคดีที่เป็นเบาหวาน แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับสกู๊ปของทางรายการกันก่อนนะคะ
อ้วนถือเป็นปัญหาระดับโลกที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จากการเปิดเผยข้อมูลขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO เรื่องคนไทยรับประทานน้ำตาลสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานของ WHO ถึง 3 เท่า โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่นิยมเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาล อาหารที่เราบริโภคอยู่ทุกวันก็ล้วนแต่มีปริมาณแคลอรี่ที่สูงเกินกว่าที่ร่างกายต้องการต่อวัน ซึ่งสวนทางกับการใช้พลังงานทางร่างกายที่ลดน้อยลง อีกด้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในปัจจุบันก็ล้วนแต่มีคุณค่าทางสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆค่อนข้างต่ำมี ของกากใยอาหารน้อย บางชนิดมีเกลือโซเดียมมากเกินกว่าความต้องการของร่างกาย มีปริมาณไขมันที่สูง และโปรตีนที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เป็นโรคอ้วนและโรคอื่นๆตามมา จากข้อมูลของชีวจิตโพลเมื่อปี 2549 พบว่าอาหารที่คนไทยต้องกินเป็นประจำขาดไม่ได้ 3 อันดับแรกนั่นก็คือ อันดับที่ 1 น้ำอัดลมร้อยละ 56.7 อันดับที่ 2 ชากาแฟร้อยละ 54.6 อันดับที่ 3 อาหารปิ้งย่างไม่เกรียม 54.1 พฤติกรรมการบริโภคนั้นอาจเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามสภาพของสังคมและปัจจัยต่างๆได้ แต่เราสามารถป้องกันได้โดยมีโภชนาการที่ดี และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
และตอนนี้นะคะเขาผู้นี้อยู่กับหมอแอร์แล้วค่ะ คนนี้นะคะคุณเนยอิทธิมนต์ค่ะ ผู้ซึ่งเคยมีน้ำหนักตัวหนักถึง 140 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าเขาใช้ความมุมานะพยายามค่ะ จนปัจจุบันหนักเพียง 66 กิโลกรัมนะคะ และอันนี้ก็คือรูปของเขานะคะ ตอนที่ยังหนัก 160 กิโลอยู่นะคะอันนี้ค่ะเป็นหลักฐานนะคะ อันนี้ค่ะด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะ 140 กิโลค่ะ อันนี้มีด้านหลังให้ดูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้หน้าเต็มๆของเขาค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีรูปที่ถ่ายเทียบกับเพื่อนๆด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเขาอยู่กับหมอแอร์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าน้องเนยนะคะ
ได้ครับ
น้องเนยช่วยลุกขึ้นยืนให้คุณผู้ชมดูนิดนึงสิคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะจาก 160 กิโลกรัมค่ะ ในภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะเนย
ตอนนี้เหลือ66ครับ
66 กิโลกรัมนะคะ จาก 140 เหลือ 66 ก็เรียกได้ว่า
ครับ
70 กว่ากิโล เนยช่วยหมุนตัวให้ดูด้านข้างนิดนึงสิคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เริ่มกลับมาหุ่นดีแล้วค่ะเนยเชิญนั่งลงเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอถามเนยนิดนึงค่ะว่าเนยเริ่มอ้วนตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเนย
เนยเริ่มอ้วนตั้งแต่ป .4 ครับประมาณประถมปลายอะไรอย่างเงี้ย
ป .4 ค่ะ แล้วก็อ้วนขึ้นมาเรื่อย
ขึ้นมาเรื่อยๆครับปีละ10โลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะ สะสมมาเรื่อยๆเลยแต่ตอนที่ป.3
ช่วงปิดเทอมครับ
ตอนอะไรนี่ผอมไหมคะ
ตอนเด็กๆผอมเลยครับเป็นเด็กค่อนข้างผอมเลยครับ
ตอนเด็กเป็นเด็กผอม อ๋อ พอโตมาก็อ้วนแล้วสะสมเรื่อยๆ
ครับ
สะสมยังไงล่ะคะ ได้140
ก็เรากินกินมาเรื่อยๆครับช่วงปิดเทอมเนี่ยครับจะขึ้นมาเรื่อยๆประมาณปีละ10กิโลครับ
ค่ะ
ครับจน สักม.3หนัก 98ครับแล้วเนยก็ไปอยู่อเมริกามาปีหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ขึ้นมา118แล้วก็กลับมาที่ไทยก็ค่อยๆขึ้นไป จน 140
อ๋อ ค่ะ เนยทานอะไรบ้างอะคะ
เรียกว่าทุกอย่างครับทุกอย่างที่กินได้
ทุกอย่างที่ขวางหน้า อ่ะ มื้อทานวันละกี่มื้อคะ
<laughs> มันไม่เป็นมือครับมันเป็นเวลาที่อยากอะครับคือถ้าอยากก็กินตลอดเวลาครับประมาณว่า
ตลอดเวลา อืม ค่ะ แล้วทานอะไรมั่งแต่ละมื้อยกตัวอย่างสิคะ
ก็หนักๆเลยเนี่ยก็กินพิซซ่าได้สองถาด
ค่ะ
กิน คือกินกินได้เยอะมากอะครับคือ
เดี๋ยวนะคะพิซซ่าสองถาด
คนเดียวถาดใหญ่
ถาดใหญ่ ถาดใหญ่นี่มีกี่ชิ้นคะ
ถาดใหญ่มี 8ครับ
8 โอ้กินคนเดียวก็คือ16 ชิ้นในหนึ่งมื้อ
16 ชิ้น
ค่ะ
นั่นคือหนึ่งมื้อครับ
โอ้แล้วทานอะไรอีกคะ
หนึ่ง ก็อย่างมื้อสุดท้ายก่อนที่เนยจะลดเนยกินข้าวสามถ้วยครับข้าวผัดกระเทียมถ้วยหนึ่งข้าวหน้าปลาดิบ
ค่ะ
ทาโกยากิสเต็กหมู
ค่ะ
แล้วก็ราเมงชามหนึ่งครับ
อ๋อ แล้วเนยแบบทานเยอะแล้วเนยไม่อึดอัดเหรอคะตอนนั้นนะคะ
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นไม่อึดอัดครับมันเหมือนกับเราสนุกกับการกินเรา
ค่ะ ก็คือเคยชินแล้ว
ใช่ครับเคยชินแล้วครับ
ไม่ได้อึดอัดหรืออะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้อึดอัดเลยครับ
แล้วมีความสุขไหมคะตอนที่ทานมีความสุขกับการทานไหมคะช่วงนั้น
ครับมีความสุขครับคือทุกคนไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมก็มีความสุขที่เราได้กินอยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วพอเนยหนักหนักขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรครับรู้สึกเฉยๆกับน้ำหนัก
ค่ะ ก็คือเรายังเด็กอยู่หรือเปล่าคะตอนนั้น
ใช่ครับยังเด็กอยู่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจกับว่าแบบว่าเราอ้วนแค่ไหนแล้ว
ค่ะ แล้วโดนเพื่อนโดนคนล้ออะไรแบบนี้ไหมคะ
โดนโดนครับโดนตลอดครับ
เพื่อนล้อว่าอะไรคะ
คนชอบคนเรียกว่าไอ้อ้วนตลอดครับคือคนอ้วนเนี่ยจะโดนล้อทุกคนอยู่แล้วครับไม่ว่าแบบ
ค่ะ
จะอายุเท่าไหร่จะโดนพูดแบบเหน็บแนมหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ โดยเฉพาะคนไทยเหมือนเราชอบแซวชอบล้อปมด้อยกันด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างเวลาเนยเดินไปไหนรู้สึกว่ามีคนแบบมองมองมาที่เราอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นไม่ได้ใส่ใจเลยครับแต่มันมีอยู่แล้วครับว่าเพราะว่าโอ้โห140มันใหญ่มากแต่ว่าเนยไม่ได้ใส่ใจเลยครับว่าจะมีคนแบบมองหรือว่าแบบนินทาหรือเปล่าเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนที่หนัก140นี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เนยโชคดีครับที่ไม่มีโรค
ค่ะ
อะไรเลยครับ
เบาหวานมีไหมคะ
มีอย่างเดียวคือไขมันในตับ
ไขมันในตับ
ครับแต่ว่าโรคอื่นๆคือไม่มีเบาหวานครับไม่มีความดันหรือว่าอะไร
อ๋อ ค่ะแล้วโรคไขมันในตับนี่เนยไปตรวจเจอได้ยังไงคะ
คือเนยตรวจสุขภาพบ่อยอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คือแล้ว เป็นแค่อย่างเดียวไขมันในตับซึ่งเนยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ปัจจุบันนี้หายไปหมดแล้วครับ
ค่ะแล้วตอนนั้นมีอาการไม่สบาย อะไรไหมคะ
คือ ที่ทำให้เนยลดน้ำหนักเนี่ยเพราะว่าตอนที่
ค่ะ
มื้อท้ายสุดที่เนยกินก่อนลดน้ำหนัก
ค่ะ
เนยนอนแล้วเหมือนกับเป็นกรดไหลย้อนนะครับมันจุกที่หน้าอกอะนะครับมันทำให้เนย
ค่ะ
หายใจไม่ออก
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าไม่รอดแล้วแหละแต่ว่าถ้ารอดก็ต้องลดน้ำหนัก
อืม
แล้วก็รอดมาเนยก็เลยลดน้ำหนัก
ค่ะ นั่นคือวินาทีที่ทำให้เนยตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากคนอ้วนมาเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะวินาทีนั้นเนี่ยมันแบบตกใจมันกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ มันไม่ใช่กลัวไม่ใช่ตกใจครับมันเป็นความรู้สึกที่
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วเงี้ยครับคือชีวิตเราต้องแบบ
ค่ะ
ต้องทำอะไรให้ดีกว่านี้บ้าง
อ๋อนะคะเพื่อตัวเราเองใช่ไหมคะและเนยทราบไหมคะว่าเนยอะค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอ้วนอีกหลายๆคนนะคะลดน้ำหนักค่ะอย่างในกรณีน้องผู้หญิงคนนี้นะคะก็เป็นคนที่เขาเห็นเนยอะค่ะแล้วก็เป็นแฟนเพจของเนยด้วยนะคะเขาก็เห็นเนยเนี่ยสามารถทำได้เขาก็เลยคิดว่าตัวเขาเองก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกันนะคะเขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยค่ะลดน้ำหนักลงมานะคะจากเดี๋ยวหมอแอร์จะเปิดให้ดูนะคะจาก120กิโลค่ะ
เพื่อตัวเราเองใช่ครับ
ลดลงมาเหลือ ขออภัยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อยู่หน้านี้ค่ะ นะคะเนี่ยค่ะน้องคนนี้นะคะจาก120กิโลค่ะเขาเห็นเนยทำได้เขาก็เลยลดลงมาเหลือ77กิโลกรัมค่ะไม่น่าเชื่อนะคะอันนี้ก็คือตอนที่อ้วนค่ะแต่ปัจจุบันเขาผอมแล้วนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่อ้วนเนี่ยค่ะเขาก็ไปตรวจสุขภาพค่ะเพราะว่าเป็นเบาหวานนะคะพอเป็นเบาหวานขึ้นมาก็เลยกลัวค่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะสุขภาพไม่ดีกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่แข็งแรงนะคะเขาก็เลยตัดสินใจกับตัวเองค่ะว่าเขาจะตั้งใจลดน้ำหนักสักทีนะคะแล้วเนยรู้สึกยังไงบ้างคะกับที่เราได้เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน
ก็ ขอบคุณเขามากครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่สนใจเรื่องราวของเนยแล้วก็ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนอ้วนหรือคนที่เป็นโรคครับถึงจะ คือ วิธีที่เนยทำเนี่ยมันไม่ใช่วิธีลดน้ำหนักซะทีเดียวครับมันเป็นวิธีที่ทำให้มีสุขภาพดี
ค่ะ
คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนอ้วนหรือว่าเป็นคนที่เป็นโรค
อืม ค่ะ
คือคุณก็สามารถทำได้เพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ อืมนะคะอย่างกรณีน้องคนนี้เนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่าขอบคุณที่เป็นเบาหวานเขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขาเป็นเบาหวานที่ทำให้ตัดสินใจเขาเปลี่ยนมาเป็นคนที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแต่หมอแอลว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ป่วยให้อะไรดีกว่านะคะ
ไม่ต้องรอให้มันใช่ครับคือ
แล้ว ค่ะ
ถ้าการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับอยากให้ทำเพื่อตัวเอง ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาที่มีอะไรมาชนเราแล้วเราค่อยทำเพราะว่าเวลานั้นอาจจะสายไปแล้วก็ได้นะครับ ถ้าเรารอเวลานั้น
ค่ะแล้วตอนที่เนยลดความอ้วนนี้เนยใช้พึ่งยาหรือว่าหาหมอหรือว่าอะไรไหมคะ
ในไม่ได้หาหมอแล้วก็คือในไม่ได้เสียเงินเพื่อการลดน้ำหนักสักสตางค์เดียว
อ๋อเหรอคะที่เนยลดได้ตั้ง60กว่า70โลนี่ก็คือด้วยตัวของเนยเอง
ครับไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไร ครับ
ค่ะ แล้วเนยแบบหาวิธีมาจากไหนล่ะคะ
คือวิธีในการลดน้ำหนักนี่เราไม่จำเป็นจะต้องไปหามาจากไหนหรือว่าไป ศึกษาอะไรมากมายครับ
ค่ะ
เราได้ยินมาตลอดชีวิตอยู่แล้วครับผ่านสื่อผ่านนิตยสารหรือว่าอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตเรารู้อยู่แล้วครับว่าการที่ทำให้ชีวิตเรามีสุขภาพดีขึ้นเราทำยังไงแต่แค่เราเพิกเฉยเราไม่ทำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วเนยฮึดสู้ขึ้นมาได้ยังไงเหรอคะ
ก็คือที่มื้อสุดท้ายนั้นที่กินแล้วก็รู้สึกหายใจไม่ออกครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เนยแบบ โอเคเราต้องเริ่มขึ้นมาเราต้องเริ่มที่จะทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองบ้างครับ
ค่ะ
แล้วเนยก็เริ่มเลยครับแค่นั้นครับ
อืม นะคะก็หมอแอลว่าหลายๆคนก็อาจจะมีวินาทีสายฟ้าฟาดแบบเนยนะคะที่แบบเกิดอะไรขึ้นบางอย่างกับชีวิตแล้วทำให้เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่แล้วกลับมาค่ะ
คือทราบไหมคะว่าข้าวโพดอ่อนมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร ข้าวโพดอ่อนอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เบต้าแคโรทีน วิตามินซี แคลเซียม เส้นใยอาหาร ฟอสฟอรัส แคลเซียมที่ใช้ในการสร้างกระดูกและฟัน ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด โรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง นอกจากนี้ยังเป็นผักที่มีเส้นใยสูงอีกด้วยนะคะ
ทำไมปล่อยให้บ้านสกปรกเนี่ย ถูหน่อยสิ ได้ค่ะ
งานบ้านเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะ รู้ไหม
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการชีวิตกับข่าวนะคะและตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันค่ะเรื่องวิธีในการที่จะลดน้ำหนักค่ะทำยังไงให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักให้สำเร็จนะคะและตอนนี้น้องเนยผู้มีประสบการณ์นะคะก็อยู่กับหมอแอร์แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะเนยคะเนยลดจาก140กิโลมาเหลือปัจจุบัน66 กิโล
66 กิโลครับ
ก็คือรวมทั้งหมดก็ลดลงมา64กิโลใช่ไหมคะ
ลดลงมา70กว่ากิโลครับ
70 กว่ากิโลใช้เวลาเท่าไหร่คะ
8 เดือนครับ
ใน8เดือน
ครับ
เนยทำยังไงคะ8เดือน
คืออย่าง คือในพูดรวมๆนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการลดน้ำหนักคือ การเปลี่ยนทัศนคติ
ค่ะ
คือการเปลี่ยนวิถีชีวิตคือการที่เราใช้ชีวิตแบบผิดๆเราก็กลับเข้ามาสู่วงจรเดิมที่
อืม ค่ะ
ทำให้ชีวิตเรามันถูกต้องคือทำดีกับตัวเองบ้างครับด้วยวิธีที่ถูก
ค่ะ
การกินการอะไรอย่างนี้ไม่ใช่วิธีที่ให้รางวัลตัวเองที่ถูกต้อง
ค่ะก็ตกเดือนหนึ่งเนยก็ลดลงมาได้ประมาณ9
ครับ 10 กว่าโลครับ
ถึง 10โลประมาณนี้ใช่ไหมคะเนยทำอะไรบ้างเอ่ยนอกจากเปลี่ยนทัศนคติ
ครับ ในว่ายน้ำครับช่วงแรกๆเนี่ยว่ายน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวิ่งออกกำลังกายครับ
ค่ะ ก็คือออกกำลังกายเรื่อย
คือ ครับออกกำลังกายอะไรก็ได้ครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องว่ายน้ำหรือวิ่งแบบไหน
ๆค่ะ
ครับแล้วก็ควบคุมอาหารครับ
ค่ะ
การควบคุมอาหารนี่สำคัญครับคืออย่างมื้อเช้าเนี่ยทานแค่ซีเรียลกับนม
ค่ะ
เพื่อไปต่อในมื้อต่อไป
อืมค่ะ
ที่จะเป็น ในส่วนของอาหารกลางวันนะครับก็จะลดแป้งลงแล้วเพิ่มผักเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เย็นก็จะเป็นผลไม้อย่างเดียวครับ
ค่ะแล้วเนยคือแบบจากที่คนรับประทานเยอะมากๆอะค่ะแล้วพอมาทานเหลือนิดเดียวมันไม่รู้สึกหิวหรือว่าอะไรเหรอคะ
แรกๆเราจะอยากครับเราต้องความหิวกับความอยากนี่ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
คือ ปกติเรากินเพราะว่าเราอยาก
ค่ะ
ถ้าหิวนี่คือเรากินอะไรก็ได้
ค่ะ
ครับแล้วคือแรกๆมันก็มีบ้างครับที่มันจะโหยเพราะว่าเราเคยได้เยอะๆแต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
กระเพาะเราจะเล็กลง
ค่ะ
ครับมันจะทำให้เราปกติร่างกายเราปรับตัว
ค่ะก็คือเหมือนเนยค่อยๆทำจนมันเป็นเหมือนเป็นชีวิตของเราเป็นชีวิตประจำวันซึ่งไม่ต้องบังคับอะไรตัวเองมากมาย
เป็นชีวิตประจำวันครับ ครับ
ค่ะแล้วช่วง
ทรมานไหมแรกๆนิดหน่อยครับ
ค่ะ
เริ่มแรกๆเดือนแรกอะไรครับเพราะว่าเราสู้กับใจตัวเองอยู่ครับแล้วหลังๆนี่
ค่ะ
เราก็ผมคิดว่าถ้า เราล้มเลิกตอนนี้ที่ทำมาทั้งหมดก็พัง
ค่ะ
ก็มันก็ไม่กล้าล้มเลิกแล้วครับ
อืมแล้วมันมีไหมคะแบบอยากอะอยากกินอะเมื่อก่อนกินทั้งวันแล้ว
ใช่ครับมีครับแต่ว่า
เออแล้ว ทำยังไงเอ่ย
ก็แค่ผ่านมันไปครับแค่ไม่กิน
อ๋อเหรอคะ
ครับก็คือการชนะใจตัวเองก็คือการเปลี่ยนทัศนคติที่นายบอก
ค่ะ เนยทำยังไงอะยุบหนอพองหนอแบบทำยังไงอะคะ
ไม่ครับ แค่ เราจริงๆมันอยู่ที่ใจป่ะครับเราไม่ต้องไป ท่องอะไรหรือว่าไม่ต้องไป คืออย่างเวลาที่เนยลดน้ำหนัก
ค่ะ
เพื่อนไปกินบุฟเฟ่ต์กันเนยไปนั่งด้วยได้แต่เนยไม่กิน
ค่ะ อืม
ก็แค่มองแล้วก็ไม่กินแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ก็พูดถึงเหมือน
คืออยู่ที่ใจล้วนๆครับไม่
ค่ะเหมือนการเอาชนะใจตัวเองเลยนะคะ
ใช่ครับมันคือการเอาชนะใจตัวเองครับ
ค่ะการลดความอ้วนถามเนยว่ายากไหมคะสำหรับเนย
สำหรับเนยอะครับไม่ยากครับทุกคนทำได้ถ้าเด็กคนหนึ่งแบบเนยทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้
ค่ะ ก็คือเรื่องอาหารนี่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะก็คือต้องลดปริมาณลง
มัน ใช่ครับแต่มันต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยน ค่ะเนยออกกำลังกายทุกวันเลยไหมคะตอนลด
ทุกวันครับวันละ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงต่อวันแล้วตอนหนัก140นี่ออกกำลังกายยังไงเอ่ย
ว่ายน้ำครับ
อ๋อว่ายน้ำเอาเพราะว่าถ้า
เราต้องเพราะว่าต้องเริ่มจากการว่ายน้ำก่อนไม่งั้นจะปวดเข่าใช่ครับ 140
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราน้ำหนักเยอะมากๆค่ะแล้วก็อาจจะเข่าสึกไปก่อนนะคะก็ว่ายน้ำเนยว่ายวันละเท่าไหร่นะคะ
คงจะวิ่งวิ่งวิ่งไม่ไหว ครับ 2 ชั่วโมงครับแต่ว่า
2 ชั่วโมง
คือจะเป็นไปกลับนับหนึ่งแล้วก็พักแล้วก็ไปกลับแล้วก็พักจนครบ2
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ยครับ
อ๋อก็คือไม่ได้ว่าโหมตัวเองแบบจนหอบจนไม่มีแรงเป็นลม
ไม่ใช่ใช่ครับ ถ้าเราโหมตัวเองมากเกินไปเนี่ยคือ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ
game over ก็คือเราลดต่อไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองด้วยครับ
อ๋อค่ะ โอ้หมอแอร์ฟังแล้วเหมือนเนยทำเหมือนกับเราเล่นเกมกับตัวเองแบบนั้นหรือเปล่าคะ
มันไม่เชิงครับมันเหมือนกับเป็นการทำดีกับตัวเองบ้างครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราแบบไม่เคยทำดีกับตัวเองเลยเราคิดว่าเราสิ่งที่เราทำน่ะ
อืม
เมื่อก่อนคือสิ่งที่ดีแล้วแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ทำลายตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เนยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการทำดีกับตัวเองบ้างด้วยการ
อืม
ควบคุมอาหารการที่ทำให้น้ำหนักลงไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเป็นการดูแลสุขภาพตัวเอง
ใช่ครับ พูดง่ายๆคือการดูแลสุขภาพการทำให้ชีวิตมันดีขึ้นแค่นั้นครับ
ค่ะ แล้วเนยออกกำลังกายทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดราชการ
ไม่มีครับ
เหรอคะแล้วฮึดตัวเองให้ออกกำลังกายยังไงคะหมอแอร์ว่าบางทีหลายๆคนอาจจะน่าอยากออกอะแต่ว่ามันโอ๊ยอยากนอนมันขี้เกียจทำยังไงคะเนย
ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ถึงเวลานั้นแล้วอะครับเวลาที่เรา ถ้าทัศนคติเราเปลี่ยนไปได้ครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับก็คือแค่ เราคนชอบบอกว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่ว่าเราเวลาไปทำอย่างอื่นได้
ค่ะ ถูกค่ะ
ซึ่งเราตัดสักนิดนึงเพื่อการออกกำลังกายเนี่ยคงจะไม่เป็นสิ่งที่แย่เกินไป
ค่ะแล้วเนยเลือกออกกำลังกายช่วงเวลาไหนคะ
เช้าหรือเย็นก็ได้ครับเหมือนกันครับสำหรับเนย
เอาอ๋อค่ะเอาเป็นเราสะดวกเราว่าง
ใช่ครับ
แล้วมีไหมคะอย่างวันนี้ว่างตอนเช้าก็ออกตอนเช้าวันนี้ว่างตอนเย็นก็ออกตอนเย็น
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ก็คือทุกวันจะมีระเบียบกับตัวเองว่าเราจะต้องออกกำลังกายค่ะแล้วมี
แต่คือทุกวันใช่ครับ
choice ไหมคะอย่างฝนตกอะไรต้องทำอย่างอื่นแทนเรามี choice เผื่อไว้ตรงนี้ไหมคะ
มีครับก็เป็นการเราเลือกตัวเลือกไว้หลายๆอย่างครับคืออย่างที่นายบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบไหนก็ได้คือการออกกำลังกายนี่คืออะไรก็ได้จริง
ค่ะ ก็คือให้เตรียมไว้หลายๆอย่างมีแผนสำรอง 1 2 3ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเนยออกกำลังกายไปแล้วมีความสุขทำยังไงคือ2 ชั่วโมงมันก็ค่อนข้างนานนะคะ
นานเหรอครับถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายจนชินแล้วเนี่ยครับ 2 ชั่วโมงมันเป็นเวลาที่เร็วเร็วค่อนข้างเร็วมาก
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะรู้สึกว่ามันแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับแล้วก็คือถ้าเป็นชีวิตประจำวันแล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือมันก็ผ่านไปก็ผ่านไป
อืมค่ะแล้วช่วงแรกๆที่จากไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วมาออกในช่วงนั้นมันรู้สึกแปลกๆไหมคะ
แปลกๆไหมล่ะครับคือเนยเป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้วครับ
ค่ะเล่นกีฬาอะไรคะ
เนยเป็น เนยเล่นเทนนิสกับบาสครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
อ๋อตอนที่อ้วนเราก็เล่นกีฬาอยู่
เล่นกีฬาอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนที่อ้วนมากๆก็คือหยุดไป
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเล่นไม่ไหวขี้เกียจด้วยค่ะแล้วตอนช่วงเนยอ้วนนี้มีเรื่องปวดเข่าปวดอะไรแบบนี้ไหมคะ
คือขี้เกียจ ใช่ครับ มีบ้างครับตามภาษาคนอ้วนอะนะครับแต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นแบบเป็นโรคที่มันเป็นโรคประจำหรือว่าอะไรครับ
อืมค่ะแล้วตอนที่เนยตัดสินใจตั้งใจจะลดความอ้วนนะคะเนยเหมือนตั้งเป้ากับตัวเองไหมคะว่าเราจะต้องเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่หรือว่าไปเรื่อย
คือไปเรื่อยๆครับแต่คือระหว่างทางก็จะมีเป้าหมายเรื่อยๆครับแล้วก็ลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ๆค่ะ อืม
คือจะไม่หวังสูงเกินไปเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเดือนนี้ทำได้ไม่ตามที่เราหวังไว้
ค่ะ
มันก็จะท้อแท้ใช่ครับ
ค่ะ
ของเนี้ยก็จะแบบโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วแบบนี้เราต้องเหมือนหยอดให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆไหมคะ
ใช่ครับมันเหมือนเป็นมันคล้ายๆกับการหลอกตัวเองครับแต่จริงๆแล้วคือ มันเป็นการ ให้กำลังใจตัวเองมากกว่าครับ
ค่ะแล้วเนยเคยคิดแบบจินตนาการมโนภาพถึงตัวเองแบบตอนที่เราอ้วนอยู่แล้วเราจินตนาการว่าเอ๊ะตอนเราผอมเราจะเป็นยังไงอย่างนี้
ไม่ได้ใส่ใจเลยครับคือตั้งใจว่าแบบแค่ลดน้ำหนักลงไป
ค่ะ ก็คือเพื่อสุขภาพที่ดี
เพื่อสุขภาพครับ
ไม่ได้แคร์ว่าภายนอกอะไรจะเป็นยังไง
ไม่ได้แคร์ว่ามันจะเป็นต้องออกมาเป็นยังไง
ค่ะแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เพื่อนเก่าที่เคยเห็นเราตอนอ้วนแล้วมาเจอเราตอนผอมจำเราได้ไหมคะ
จำได้ครับคือเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วครับก็จะเห็นในรถมาตลอด
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็คือค่อยๆเห็นวิวัฒนาการเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรามาเรื่อยๆค่ะหมอไอว่าส่วนหนึ่งที่เนยทำได้ก็คือเนยมีความตั้งใจจริงอะค่ะมุมานะ
ครับ ครับ
โอ้โหแน่วแน่มากเลยใช่ไหมคะ
คืออยากให้ทุกคนทำอย่างทุกคนก็ทำได้ครับแต่ว่าถ้าเราตัดความหล่อแหละออกไปตัดความแบบที่แบบเราขี้เกียจออกไปอะครับแล้วก็มีวินัยต่อตัวเองครับทำได้ทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยมันเปลี่ยนตั้งแต่ระดับทัศนคติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปลี่ยนการใช้ชีวิตอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ เปลี่ยนคือทำทุกอย่างให้มันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันของเราก็จะทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันพยายามหรือว่ามัน
ครับ มันไม่ได้หนักหนาอะไรครับ
ยากลำบากจนเกินไปค่ะก็คือชิลๆทำไปเรื่อยๆอ๋อค่ะแล้วเนยมองย้อนตัวเองกลับไปตอนนี้กับเมื่อ8
ครับ
เดือนที่แล้วรู้สึกภูมิใจไหมคะ
ก็ถ้าตอนนี้กับตอนที่อ้วนก็ภูมิใจครับแต่สิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดก็คืออย่างที่ ทุกๆคนเขามาติดตาม
ค่ะ
ทุกๆคนที่รู้จักเนยหรือว่าลดน้ำหนักเพราะว่าเนยอะครับ คือเราภูมิใจตรงนั้นมากกว่าที่ทำให้คนอีกหลายหมื่นหรือแสนตอนนี้เขากำลังลดน้ำหนักอยู่
ค่ะ อืมค่ะเนยมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมคะสำหรับคนที่กำลังตั้งใจที่จะลดน้ำหนักอยู่นะคะ
ก็อยากให้ทำต่อไปครับอย่าล้มเลิกความตั้งใจของตัวเอง คือถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วแล้วถ้าเราล้มเลิกที่เหลือก็จะพังหมด
ค่ะ
อนาคตก็จะพังครับอดีตที่เราทำมาก็พัง
ค่ะก็คือพยายามเพื่อตัวของเราเองนะคะ
ครับ
แล้วเนยจะแนะนำยังไงสำหรับคนที่แบบว่า ทำแล้วไม่สำเร็จแล้วไปพึ่งยาไปทานยาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือ คนเราชอบทางลัด
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้า คุณไปทางลัดนั้นนะคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะมีทางออกจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับแต่ว่าคือการกินยาลดน้ำหนักเนี่ยมันก็มีผลเสียหลายๆอย่างครับคือคุณรู้ไหมว่าในยาลดน้ำหนักมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
มีสารอะไรบ้างกินแล้วเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าแต่การทำแบบผมคุณไม่ต้องไปเสียตังค์สักบาทเดียวถ้าคุณมีตัวเลือกที่ว่าคุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว
ค่ะ
แต่ว่าลดได้เหมือนกันและมีสุขภาพที่ดีกว่าด้วย
ค่ะ นะคะ
แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไปเสียตังค์
อืมค่ะแล้วนอกจากตัวเนยที่เป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วนะคะเนยได้รับกำลังใจจากใครด้วยไหมคะ
เนยได้รับกำลังใจจากครอบครัวมาเสมอครับ
ค่ะคือคุณพ่อคุณแม่
น้องพ่อแม่น้อง
น้องด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่บอกกับเรายังไงเหรอคะ
คือเขาสนับสนุนมากกว่าครับสนับสนุนทุกอย่าง
ค่ะ
กับที่กับสิ่งที่เราทำ
ค่ะ แล้วตอนที่เราอ้วนนี่เขาเป็นห่วงเราไหมคะ
เป็นห่วงครับคุณพ่อคุณแม่ก็พูดเสมอครับว่าให้ลดน้ำหนัก
ค่ะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งพอตัดสินใจลดเองก็ลดนะคะ
ไม่ได้ใส่ใจครับ ครับ ก็ลดเลยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่สบายใจขึ้นไหมคะพอเห็นเราสุขภาพ
ก็ปกติเลยครับก็จะไม่มีเสียงมาว่าให้ลดน้ำหนักหรือว่าอะไร
ดีแล้ว อ๋อค่ะ
มีแต่ให้เพิ่มน้ำหนัก
ค่ะแล้วมีไหมคะที่เนยแบบรู้สึกกลัวว่าจะกลับไปอ้วนอีกหรือเปล่า
ไม่มีครับเพราะวิธีแบบเนยนี่มันไม่ใช่วิธีที่มันจะโยโย่ครับคือเราเปลี่ยนตั้งแต่ทัศนคติครับอย่างที่เราบอกแล้วก็เราจะใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่อยๆซึ่งมันก็
อืม
จะไม่กลับมา
ค่ะ
อ้วนอีก
นะคะหมอแอว่าคือกรณีของเนยเนี่ยค่ะแสดงให้เห็นนะคะวันหนึ่งค่ะถ้าหากว่าใจเราเนี่ยค่ะได้ตัดสินใจนะคะที่จะเปลี่ยนเราเปลี่ยนทั้งใจเราเปลี่ยนทั้งทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนทั้งชีวิตประจำวันคือทำให้มันเป็นแบบชีวิตเราไปเลยแบบนี้ค่ะทุกอย่างมันก็จะสำเร็จได้
ครับ
นะคะและในสัปดาห์หน้าค่ะเรายังจะกลับมาเจาะลึกนะคะเกี่ยวกับสูตรเด็ดเคล็ดลับของเนยนะคะว่าเขามีวิธีแล้วก็รายละเอียดยังไงค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนยมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านค่ะสนใจแล้วก็ต้องการที่จะรู้วิธีด้วยนะคะว่าทำยังไงถึงจะลดน้ำหนักได้ประสบความสำเร็จค่ะแล้ววันนี้นะคะหมอแอร์และเนยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ สัปดาห์